แบบนี้บ่ กำลังจะลงใส่มอง มองก็ขาด <laughs> ขาดคักอีหลีมองเพิ่นก็ดี เอาลองเบิ่ง บ่ได้แล้วก็อย่า
มองก็ขันซ่อมใจ
มองก็ขันซ่อมใจคือคนคัก
เอ้ย
ได้ก็ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง โดดลง บันไดมันมีอยู่นี่
โดดลง เขาจะป้อนให้เรามองน่ะ
นี่บันไดนี่ ขึ้นมาค่อยเด้อ คิงบางร่างเล็กเนาะมึงนะ
ซ่อมใจแล้วบอกเลยเนาะ
ขนาดคนก็ซ่อมใจเลยนะ คนก็ซ่อมใจ
คนก็ซ่อมใจ ไผซ่อมใจ
จ่อยคักแน่แล้ว
ผู้ใส่หมวก ผู้ใส่หมวกยังผู้ลง
ผู้ลงหนองหั่น
ผู้ลงหนองก็ซ่อมใจ
เออ เอาเว้าใส่มันนี่นะ
ขนาดลงเลย
มองก็ซ่อมใจคือกันพวกว่า ขาด หนาวเหน็บ หนาวเหน็บ
ฝนตกใหม่เนาะ ตกใหม่ก็หนาวนะ
เออ ดึงไป ลากไปแจมุมนู่น ศาลาพู้น ศาลาสุดพู้น หาปลาใส่ห่อข้าว สิได้จักตัวละ ขอหน่อยเด้อ เจ้าที่ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ขอหน่อยเด้อ ผู้เด้ บ้วยบักใหญ่เบ้อเร่อเทอเลยผู้ นั่นเต้นแล้วไง เต้นแล้วไง เต้นแล้วไง โอ้ ระวังได้เบ็ดนะ ลงไปเลย ฮ้านลุงเป็ดนี่กะอยากฮ้างแน่แล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮ้างแล้วเติบ เปิดออกเบิดหลายอย่าง ตัวใหญ่ แต่ปลากินหญ้า ปลากินแล้ว ปล่อยเมื่อกี้หว่างเดือนสองเดือนนี่นะ
เอาโลด ถือเอาโลด เย็นจับบ่ได้ ฝ่ามือฟาดไปโลด
เห็นบ่
ถืก
โอ้ย ปลากินแล้วติ
บ่ แต่ปลากินหญ้า บ่ แต่ปลานั่นข้าวมัน
ปลาข้าวมันน่ะปล่อยแล้ว โตใหญ่ มาให้มันใหญ่ก่อน มันโตเท่าฝ่ามือนี่แหละ แต่ว่าสิได้อยู่บ่
บ่ต้องไล่นะ บ่ต้องไล่
บ่ไล่ มันก็เข้าเองมันนั่นน่ะ
บ่ต้องไล่ ได้ ค่อยลากเลย ไล่ปลามัน
คุ้มปลาเลย
<laughs> ปลาใหญ่ ฝนตก ฝนตก
เออ ลากเบา ค่อยๆ ไป ดึงเลย ดึงเลยนะ ดึงเลย ดึงไปพุ้นโลด สุดมองโลด ก่อนบ่ก็ลอดพื้นไปเลยเนาะ
แม่นบ่เฒ่าน่ะ มันบ่เป็นหยังดอก ลอดพื้นมันก็ไปเลยแหละ มันสิเป็นหยัง น่ะลงปลา แม่สบายดีหน่อยเปี้ย กลางคืนแล้วก็เต้นเอา เต้นเอา
ค่อยไปเถอะ ไปสิ
ไปได้ไหม
ไปแล้ว หรือยัง
สบายดีใกล้ๆ นะกว่าเปี้ย มึงสบายดี เว้นหน้าเลย ฟันกันหล่อ สาวเปี้ยคนงาม สาวเปี้ยคนงาม
พัดนะ จัดกันนะ พัด
ปลาเด้อ ปลา
สาวเปี้ยคนงาม สาวเปี้ยคนงาม สบายดีพี่น้อง
ปลาเด้อ ปลา
ปลาเด้อ ปลาเด้อ อันเด้กะถืกโลดเลยนะ
ปลา
ปลาข้าวมันตัวนี้นะพ่อมึงนะ
ไอ้พันขั้น